สวัสดีค่ะ วันนี้มาไหนกันคะ
ซื้อปลา
มาซื้อปลากันนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้พาน้องน้ำชามาซื้อปลากันนะคะ นี่ไงปลา มาดูปลากันก่อนนะคะ นี่นกนะคะ อ่ะ มาดูปลา นี่เขาปิดแล้วค่ะ มาช่วงบ่ายเหยียบเท้าแล้ว
ล้วงเข้าไปในตู้เมื่อกี้ตู้ล้วงเข้าไป ร้อนเลย ร้อนน้ำร้อนเลยใช่ไหมครับ แล้วมันจะเป็นไรไหม เออร้อนคือถ้าร้อนมากปลามันก็จะมีตัวตัวมัน แต่จะดีใจเย็น
ปลา
ปลาทองเหรอ
อืม ไปไม่อยากได้ปลาเนี่ย
เอาให้มันตัวใหญ่ๆหน่อยเอาตัวเล็กมัน
ไม่ได้มันต้องมีออกซิเจนไง
เอาประมาณนี้เหรอ
อันนี้ไม่
มันกัดไหมอ่ะ
ไม่ใช่ค่ะ อันนี้ลูกปลานะคะ
มันมีปลาอยู่ข้างล่างด้วยอ่ะ
อืม
นี่ปลาสีดำสวยนะ
นะคะปลาอะไรนี่
ตัวใหญ่
อืม นะจะพาไปชมปลา นี่แหละ
นี่ค่ะปลาอะไรไม่รู้ มีตัวข้างล่างมามีหรือเปล่าอ่าไม่มี
สวยไหมคะปลาอะไรคะปลาก็มีค่ะ นี่ค่ะฝั่งนี้
นี่ปลาตัวเล็กมาก
วันนี้พาน้องน้ำชามาซื้อปลานะคะ เราไม่ต้องเราไม่เอาใส่ออกซิเจนค่ะ ไม่ปลาอะไรเหรอ ข้างในมีตัว
อยากเป็นของนู้นอ่ะ นี่จ้า ปลาอะไรไม่รู้ อืมสุดใจ ไปดูฝั่งนี้เลยค่ะ ปลาเยอะนะคะ ไปดูข้างในกันเลย ว้าวจะเสียวน้ำ
นี่ตัวใหญ่เลย นี่เห็นเห็นตัวปลาใกล้ๆ นี่ตัวอะไรไม่รู้ตัวใหญ่มากเลย ตัวใหญ่มากเลยค่ะ
คือมันกัดมืออ่ะ
อืมไม่กัดหรอกค่ะมันอยู่ในตู้ มันอยู่ในตู้
นี่กันเลย
ตัวใหญ่ฮะ นี่ปลาอะไรไม่รู้ค่ะ อืม อืม
ลูกค้ามีเท่านี้นะครับ มันมีสาม
ร้านมาซื้อปลาตัวเล็กนะคะกับน้องน้ำชา
ถูกแล้ว
ใช่ ไม่ต้องใส่ออกซิเจน
อาหารมีแล้วเนาะ ไปเลี้ยงดูก่อนแต่ก็ไม่ชอบจม นะ อ่าชอบจม
ไม่ต้องใส่ออกซิเจน
แต่ ตัวละ
ปลาที่ไม่ต้องใส่
แต่ว่าถามว่าขึ้นลอยไหมถ้าตู้ไม่ใหญ่มาก พันสามห้าสิบเนาะ อ่า
ไม่ใช่เราได้ปลา
ปลาไหนคะ เดี๋ยวลูกเดี๋ยวมันตรงนี้กัน เพราะว่ามันเราไม่มีออกซิเจนใส่
ไม่เอา
อ๋อ
ปลาที่
นั่นเขาเรียกปลาหงส์อินทรีเนี่ย
ได้ปลาด้วยกันเลย
อืม
ได้ครับ
ปลาดำๆมันเหรอ
ไม่ใช่ปลา
ได้
สวย
ไหน
ตัวนี้ ตัวเดียวตัวเดียวก็ขายตัวนี้เก้าร้อย ตัวนี้เหมาะที่เขาเหมาะหงปลาหงอินทรีเนี่ยมังกรแล้วก็หงส์ ส่วนใหญ่เขาจะเอาที่เนี่ยมังกร อินทรีเนี่ยของปลา ครับขอบคุณมากครับ
ไหนน้องน้ำชาปลาอะไรลูก ฮะไหนปลาอะไรคะ อ๋อไปเดี๋ยวไปบอก บอกไป ไม่รู้ต้องใส่อ่ะ
มีลูกแก้วมีลูกแก้วด้วย
อ้าวมีลูกแก้วด้วย ไม่เราไม่ต้องไปใส่ออกซิเจนนะลูก ปลาปลานี้ใส่ออกซิเจนได้ไหมคะหรือไม่ต้องใส่
ตัวไหนครับ
เนี่ยสีแดงนะคะ
ปลาสอดอ่าเลี้ยงอ่างบัวไม่ให้ออกซิเจนอยู่ได้อยู่ได้
ใช่ใช่ อ่ะเอาอันนี้
อยู่ได้ เอากี่เท่าไหร่ดีครับมันตัวละสิบหกตัวห้าสิบสิบสองตัวร้อย
เอาเอาเอาห้าสิบ
ห้าสิบเนาะ
ค่ะเดี๋ยวจะไปเอาฝั่งนู้นค่ะ
ตัว
ไม่ลองเอาไปใส่อ่างบัวไงคะอ่างบัว อันนี้ปลาหมอสี
จะเป็นที่อ่างนะ
อ่า เดี๋ยวไปเอาข้างหน้าด้วยไป ใช่ค่ะ เดี๋ยวไปดูข้างหน้าด้วยค่ะ นี่ปลาอะไรเอ่ย แล้วก็เอาฝั่งนี้ด้วยค่ะ
ได้ครับหางนกยูงมันมีห้าห้าสายพันธุ์ลูกค้าจะเอาสายพันธุ์ไหนหรือว่าจะรวมกันได้หมด
เป็นอันและราคาเท่ากัน
ราคาเดียวกันสิบตัวละสิบหกตัวห้าสิบสิบสองตัวเลย
เอาเดี๋ยวนะเอา
ฮะ อันนี้แดงอันนี้หางลาย
อ่าเอานี้แดง อันนี้ห้าสิบ
อันนี้หกตัวเนาะ
จ้ะหกตัว
หกตัวนี้ผมให้ไปตัวพ่อสามตัวแม่สามเนาะ
ค่ะ โอ้พี่เก่งจังเลยอ่ะ รู้โดยตัว <laughs> นึกว่าปิดหมดแล้วเนี่ย มองเข้ามาเขาดึงประตูม้วนลงหมดแล้ว อัน
แดงพ่อสามแม่สาม
ค่ะ แล้วก็เอานี้ด้วยค่ะ
ได้ครับเอารวมไปหรือแยกไป
เอาเอาแยกไปค่ะไม่รวมก็ได้นะถุงเดียว
ได้ ก็เดี๋ยวไปรวมกันใช่ไหม
ใช่ค่ะมันเป็นอ่างบัวนะคะ
ได้ครับ ได้เลย
แล้วก็ฝั่งนู้นนะแค่นี้ก่อนค่ะ อืม เพิ่งซื้ออ่างมาค่ะจะไปเลี้ยง
โอ้ยังไม่ได้เตรียมน้ำใช่ไหม
เอหนูเปิดไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะ
อันนี้อันนี้ใช่ไหมลูกค้า
ใช่ใช่ค่ะ
ถ้าเปิดไว้ตั้งแต่เมื่อคืนวันนี้คลอรีนจะยังไม่หมดเนาะต้องต้องใส่ยาลดคลอรีนลูกค้า
ค่ะ นี่ฝั่งนี้ก็มี
ร้านเดียวกันหรือเปล่าอะแม่
ใช่ลูก
อันนี้ก็สวยเว้ย
อืม
อยากได้ทุกตัวเลยอ่ะ
อืมอันนี้ไม่ต้องเราต้องดูปลาว่าเราที่เราจะไปเลี้ยง
อันนี้ใส่ออกซิเจนเหรอ
ใช่
พวกนี้หมดเลยเหรอ
ใช่ใส่ออกซิเจนเห็นป่ะ
นี่เหรอเส้นนี้อ่ะ
สวยงามมากเลยค่ะ
น้องน่ารัก
อืม
สีนี้หนูชอบหนูชอบตัวนี้น้องน่ารัก
อืม อืม
ข้างล่างก็น่ารัก
อืม
ใช่
อืม อันนี้เลี้ยงไม่ได้
อุ้ยปลานี้ปลาคาร์ฟ
อันนี้ต้องใส่ อ่า อันนี้ต้องใส่ออกซิเจน
ปลาคาร์ฟแม่ดูดิ
อู้ดูสิตัวพวก อันนี้ต้องใส่ออกซิเจนเหรอคะ
ต้องใส่เพราะตัวใหญ่
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับตอนนี้เราไปเลี้ยงอ่างบัวเนี่ยถ้าไม่ใส่จริงๆเนี่ยต้องเอาไซส์เล็กๆไป
ใช่ค่ะ ลองลองดูค่ะ
มันจะปรับตัวมันได้
ไปลองดู
อยู่ๆไซส์ใหญ่ไปไม่ได้
ใช่ไหมคะไหนลองทานลูกสิลูก
อย่างเงี้ยแต่ถ้าลูกค้าไปใส่ตู้เราจะไม่ให้ไปปนกับใครนะตรงนี้แต่นี่ไปปนปลาสอดหางนกยูงเพราะว่า
ว้าว
ใช่ได้ใช่ไหมคะ
เราไปใส่อาหาร ได้ครับอันนี้ก็ได้ตัวละสิบบาท
ค่ะ เอาเอาห้าตัวพอค่ะเดี๋ยวลองดูก่อน
ได้ครับ ได้
แม่ปลานี้ก็สวย
ก็ก็อันเดียวกันละค่ะ แต่อันนี้ตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อย
ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเผื่อนตายลูกเดี๋ยว
เอาเอาเล็กดีที่สุดลูกมัน
แบบ
ใช่
ปรับตัวมันได้แต่ถ้าอยู่ๆเอาใหญ่ไปเนี่ยมันต้องการออกซิเจนเยอะลูก
ใช่ค่ะ
ปลาพันธุ์เดียวกันหมดเลยเหรอ
ไม่ไหวเปลี่ยนน้ำค่ะ ถ้าเลี้ยงออกซิเจน
แม่ปลาพันธุ์เดียวกันหมดเลยเหรอ
อ่าพันเนี่ยเหมือนเหมือนนี่แหละเหมือนในตู้เลยค่ะแต่แต่ใช่ค่ะ
พันธุ์เดียวกันหมด แต่แค่คนละ
แต่มันตัวเล็กไงลูกอันนี้ตัวเล็ก
อ่าเดี๋ยวตัวเล็ก
ห้าตัวเนาะ
ค่ะ
เออหนูจะตก
แค่นั้นนะคะพี่
เราต้องใช้สัตว์เลี้ยงเพิ่มแล้ว
อ่า
แล้วเนาะ
ค่ะ
เออ
ลูกค้ามีเท่านั้นมันจะมา
แล้วแล้ว จริงๆ ทำไมปลานี้อยู่นิ่งอ่ะแม่ทำไมปลาตัวนี้อยู่นิ่งอ่ะอุ๊ยเกือบแล้วล่ะ ปลาอะไรไม่รู้อยู่นิ่งมาก ทำไมมันอยู่นิ่งเหมือนปลานี้อ่ะ
คนเดินมาเรื่อยๆอยู่นะเป็นวันหยุด
ครับครับ ต้องเป็นวันหยุด
แม่ทำไมปลาตัวนี้มันอยู่นิ่งอ่ะ
ไหนลูกไหน
มันเกาะกับกำแพง
ปลา
อันนั้นเป็นปลากินตะไคร่ลูก
ปลากินตะไคร่ อืม มันดูดลูกนี่อันนี้ก็สวยไปดูข้างในยัง
อ๋อลืมเลย
ไม่จ่ายตังค์
ถ้าสองร้อย
อ่ะอ่ะลูกอ่ะจ้ะ
ปลาหางสีแดงปลาอะไรไม่รู้
เอาไปแล้ว เจ้าที่เราที่เนาะ
โอเค
ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
มีอาหารให้แต่น้อยนะลูกไม่ให้เยอะให้แต่น้อย
<laughs> ให้เยอะ ขอบคุณค่ะค่ะ
ครับผม
อ่ะอ่ะถือเอา ถือป่ะ ป่ายกลับ
ให้น้อยๆเหรอ
อืม ใช่น้อยๆเราหยอดใส่นิดนึง
ให้หนึ่งมันไม่แย่งกันเหรอ
ใช่
ให้หนึ่งให้กี่ช้อน
มีนก ฮะ
ให้กี่ช้อนอ่ะ
ก็หยิบมือนึงอ่ะลูกไม่ใช่เขาไม่ให้เยอะ หยิบมือนึง
โทษทีพี่
เอากี่เม็ดเหรอวันละกี่เม็ดอะ
สองสามเม็ด
ฮะ
โอเคค่ะ
สองสามเม็ดเหรอ
วันนี้พาน้องน้ำชามาซื้อเลือกชมซื้อปลาไปเลี้ยงนะคะ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ไหนโชว์ปลาสิลูก สองร้อยค่ะ อันนี้สองร้อย
หนักมาก